สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งสำหรับเจ้าตัวอุปกรณ์ Backbone One นั่นเองหลังจากที่ iPhone 15 ได้เปิดตัวออกมาแล้วหลายๆท่านคงมาจับจองกันเรียบร้อยเนาะนะครับแล้วก็มันมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือเจ้าตัวพอร์ตจากเดิมที่ใช้ Lightning นะครับเปลี่ยนมาใช้ USB Type C นั่นเองนะครับผม แล้วเช่นเดียวกันครับสำหรับ Backbone One เมื่อก่อนเนี่ยปกติถ้าเราจะใช้งานนะครับเจ้าตัว controller ตัวนี้มันก็จะมีพอร์ตทาง Lightning แล้วก็ USB-C นะครับ Lightning ก็แน่นอนใช้สำหรับ iPhone ส่วน USB-C ก็ใช้สำหรับเจ้าฝั่ง Android นั่นเองนะครับทีนี้นะครับพอ iPhone เปลี่ยนพอร์ตนะครับ เจ้าตัว Backbone One นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็คงจะต้องไปหานะครับเจ้าตัว Backbone One ที่เป็น Type C มาใช้กับ iPhone 15 นั่นเองเพราะว่าเขานะครับอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ของตัว controller นะฮะสามารถให้ใช้งานได้กับเจ้าตัว iPhone 15 ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาระยะหนึ่งแล้วนี่ตรงนี้นะครับก็นะฮะลองเข้าไปเช็คกันดูเดี๋ยวจะพาดูว่าเช็คตรงไหนเนาะนะครับก็คือนะครับไปตรงนี้ ในหน้าของตัวเกมนั่นแหละครับแล้วก็ไปเช็คเฟิร์มแวร์นะครับจะต้องเป็นเฟิร์มแวร์ที่เป็นเวอร์ชัน 1.2.2 ขึ้นไปนั่นเองนะครับแต่ว่าวิธีการที่จะอัพซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงว่าเราจะต้องใช้เจ้าตัว Android เป็นตัวอัพนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาจะยังไม่รู้จัก iPhone ถ้าเรายังไม่ได้อัพฉะนั้นเราจะต้องมี Android ช่วยในการอัพก่อน
Okay.
นะครับ นี่โอเคเข้ามาแล้วนะครับไปดูตรงนี้นี่เข้ามาเสร็จกันตรงรูปเฟืองนี่เลยครับ ปุ๊บเห็นชัดไหมเห็นไหมครับคำว่า controller เราเลื่อนมาที่ controller แล้วก็ไปทางด้านขวา นี่ครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับบรรทัดล่างสุดเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 1.2.4 แล้วนะครับผมเมื่อกี้ในเว็บไซต์ที่บอกว่าต้อง 1.2.2 ขึ้นไปนั่นเองนะครับโอเคก็มาเช็คตรงนี้นะครับตรวจสอบคือถ้าปกติถ้าเรามาต่อเชื่อมต่อหรือเปิดแอปเนี่ยเขาก็จะอัปเดตแหละหรือว่านอกจากเช็คตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่แอปพลิเคชัน ของเจ้าตัว Backbone ด้วยไม่ใช่ครับ แอปพลิเคชันของเขาเรียกว่า ทางตัว Play Store เนี่ยเข้าไปเช็ค นิดนึงสำหรับแอป Backbone เนี่ยถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับเจอตรงคำว่าปกติก็ถ้ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็จะกดเปิดแบบนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครมีให้เลือกอัปเดตก็อย่าลืมกดอัปเดตตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ก็เป็นวิธีการอัปเดตเจ้าตัว
Okay.
Controller Backbone One นะครับเพื่อให้ใช้งานได้กับเจ้าตัว iPhone 15 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้รองรับกับ iPhone 15 สำหรับเจ้าตัว Backbone One เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคลิปหนึ่งว่านะครับจะสามารถใช้งานได้จริง